สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์ 1999 ครับวันนี้อยู่กับ Toyota Camry 2.4 Q ปี 2005 นะฮะมาดูรอบๆคันกันเลยครับ คันนี้เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ล้อเดิมนะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Camry นะฮะไม่มีชนหนักครับผมมาดูกันได้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญฮะคันนี้ฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มเลย ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนรถฟรีค่าดำเนินการนะฮะ แล้วก็พิเศษสุดๆนะฮะบริการหลังการขายนะครับ24 ชั่วโมงนะฮะ เราก็มีให้นะครับเป็นบัตรสมาร์ทการ์ดนะของแต่ละคนเลยให้ไปเลยนะครับถึงแม้รถจะราคา 200,000 กว่าบาทแสนกว่าบาทหลักหมื่นเรามีให้หมดเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปดูภายใน มาดูไฟหน้ากันก่อน นะครับ ใส่กลิ้งกันทีเดียวนะฮะ รอยแตกแทบจะไม่มีเลยนะฮะทั้งไฟสปอตไลท์ทั้งไฟหน้านะฮะกระจังหน้านะครับ ไฟด้านนี้เหมือนกันใสมากนะครับบอดี้สวยเลยคันนี้ ภายในก็สวยภายนอกก็สวยนะครับ โอเค ไปดูเลย นี่นะครับแผงประตูนะฮะ แผงประตูใหม่มาก นะฮะสภาพภายในเนี่ยเหมือนรถป้ายแดงเลยคันนี้ กระจกไฟฟ้านะครับ ที่สำคัญขอบอกอีกรอบตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเขาเรียกกันว่ารุ่นผู้นำ นะฮะออปชั่นเต็มเลยฮะ Airbag นะครับแล้วก็ multifunction สมัยก่อนนี้ถือว่าเทคโนโลยีล้ำหน้ามากการมีอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็คอนโซลหน้าไม่มีรอยขีดข่วนอย่างกับถอดจากป้ายแดงมาเสียบใหม่กันเลยอีกรอบนะฮะแล้วก็มีวิทยุ นะครับวิทยุที่เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับแต่เราจะเปลี่ยนให้อีกรอบเพราะหน้าจอมันไม่สวยเลยเดี๋ยวเราจะจัดการให้ใหม่นะแต่ถามว่าเสียงมีไหมมีเสียงอยู่ช่องแอร์ครบทุกช่องไม่มีหักนะครับผม นะฮะลายไม้อะไรดูสะอาดดูใหม่ดูดีมากๆดูหรูหรานะครับ แล้วก็มาดูกันที่เบาะนะฮะ เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งคันเลยนะฮะคันนี้ โอ้โห ข้างในสะอาดมากนะครับ ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่พี่ๆผมทำกันเอง สะอาดมากครับ ลิ้นชงลิ้นชัก สะอาดมากนะฮะ ผ้าตรงนี้ยังไม่ขาดเลยนะครับ ผ้ายังไม่ขาดเลย ข้างในก็สะอาดผมบอกเลยรถคันนี้พร้อมใช้งานอย่างกับรถป้ายแดงเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเบาะสะอาดมากนะครับ เบาะหนัง เก๊ะใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีหักนะฮะ ไม่มีหักเลย นะ สำหรับใครขอบอกก่อนสำหรับใครที่อยากหารถใช้งานในช่วงนี้นะครับคุณอาจจะมีรถราคาแพงๆที่คุณผ่อนไม่ไหวเอามาแลกกับคันนี้นะฮะเพื่อ ทำให้ค่าใช้จ่ายทางบ้านคุณลดลงนะฮะกับยุควิกฤตแบบนี้นะครับผมมาใช้รถแบบนี้นะฮะหรือ ขายคันนั้นแล้วมาซื้อคันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมผ่อนอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 บาท 48 งวดก็ได้ 60 งวดผมก็จัดให้นะฮะ ไฟนะครับติดครบทุกดวงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรามีช่างไฟไว้บริการที่เต็นท์เลยเราจ้างเขามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ ไปดูข้างหลังกันต่อ ด้านหลังก็เหมือนกันนะ รอยย่นย่นเนี่ยเห็นไหมรอยย่นย่นเนี่ยผม ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยคุณดอสคุณได้เอาเตารีดรีดไหมไม่เกี่ยวมันเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วนะครับมันย่นอย่างนี้จากโรงงานนะฮะแล้วตรงนี้ก็เรียบอย่างนี้แทบจะไม่มีรอยเลยนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าที่เขี่ยบุหรี่สมัยก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อาจจะเป็นแบบพวกคนใหญ่คนโตนั่งหลังเขาสูบบุหรี่ไปด้วย นะฮะแล้วก็มีคนขับรถช่วยขับให้ประมาณนี้แล้วแถมยังมีกระจกแยกอีกนะกระจกไฟฟ้ากดแยกได้ด้วย มีแอร์หลังตรงนี้นะครับ มีแอร์หลังตรงนี้นะปรับได้ว่าเอ้ยจะเอาแรงลมประมาณเท่าไหร่ปรับตรงนี้มีลายไม้ด้วยหรูหรามาก แล้วก็นี่ ลิ้นชักโอ้โหดูผ้า ยังอยู่ครบคุณจะเอาอะไรกันมากมายใช่ไหม แต่รถคันนี้ยังดูดีดูสะอาดดูใหม่ ผมลองขับเมื่อคืนแล้วนะครับให้พี่ขับให้แล้วผมนั่งหลังนั่งสบายมากแอร์เย็นช่วงล่างดีเครื่องดีนะครับ เบาะข้างหลังไม่มีขาดอย่างที่บอกมีม่านไฟฟ้าอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ นะครับคันนี้พร้อมใช้งาน เงินเดือนแค่ 15,000 คุณก็ออกได้เงินเดือน 12,000 คุณก็ออกได้นะฮะคุณมีบัตร First Choice แค่ใบเดียวที่เป็นธุรกรรมใช่ไหมคุณก็ออกได้เหมือนกัน นะครับเครดิตไม่ดีแต่ปิดมาแล้วออกได้ ต่อไปไปดูด้านหลังกัน นี่สภาพด้านหลัง อันนี้ ไม่ได้ซื้อมาติดนะ เขามาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเขามาอย่างนี้ อันนี้ผ้ายางตรงนี้ก็ของโตโยต้านะครับ นะตรงนี้ก็มีมาให้ติดจากรถมาเลย นะครับ นะอันนี้ของจากรถมาเลยนะครับ ไฟท้ายนี่แทบจะไม่มีรอยแตกแล้วเลยอาจจะมีรอยธรรมชาติรอยข่วนๆนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่รอยแตกไม่มีโลโก้อยู่ครบนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยแตกเลยนะครับแล้วก็มาดูเนี่ยมาดูสันตรงเนี้ยมาดูตรงนี้ครับ คมกริบกันเลยนะฮะ ล้อก็ของเดิมส่วนใครอยากจะไปเปลี่ยนล้อใหม่ใช่ไหมที่นี่ไม่มีให้คุณต้องไปเปลี่ยนเองเอาไป turn ที่ร้านแม็กได้เลย นะฮะที่นี่เราเอาแต่ของเดิมให้อยากได้ล้อแต่งใช่ไหมไปร้านแม็กเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้บ้าง โอ้โห สะอาดมาก นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ถอดออกมาได้แล้วเอาบุหรี่ไปทิ้งนะฮะวิธีใช้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนสมัยนี้น่าจะน้อยคนที่สูบบุหรี่ในรถนะครับน่าจะแทบจะไม่มีแล้วหรืออาจจะมีผมก็ไม่รู้นะ ดูเบาะฝั่งนี้ นะครับ ถามว่าอาชีพอะไรจัดได้บ้าง จัดได้ทุกอาชีพแล้วเมื่อวานนะครับผมก็ได้คุยกับไฟแนนซ์แล้วคนที่ทำอาชีพเคอรี่ Grab J&T ก็สามารถจัดรถจัดไฟแนนซ์รถได้แล้วนะฮะที่ไหนที่อื่นอาจจะจัดได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่นี่เราจัดได้ให้แบบเต็มจำนวนเลยด้วยแล้วเอกสารที่ใช้ในการยืนยันอ่ะ บริษัทเขาก็ออกให้ได้นะครับตอนนี้หลายๆอาชีพเนี่ยเริ่มกลับมาจัดได้แล้ว นะฮะไปดูฝั่งนี้กันต่อ อย่างที่บอกยับยับแบบนี้มาจากโรงงาน อย่าเอาเตารีดไปรีดให้มันเรียบนะฮะมันไม่ใช่นะครับเป็นอย่างนี้ของเขาอยู่แล้วลายไม้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยข้างในเนี่ยยางอะไรเนี่ยสะอาดมากนะครับ ไฟตรงนี้เราก็ทำให้ติดได้ปกตินะฮะใช้งานได้ทุกอย่าง ขอโทษนะยังไม่ได้บอกอีกอย่างหนึ่ง เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ถามว่าปรับไฟฟ้าคู่หน้าไหมคู่หน้าด้วยมีอันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยแล้วก็ตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกันบ้าง นี่คือสภาพห้องเครื่องนะเครื่อง 2.4 เบนซินนะครับ นะฮะรอยองค์รอยอาร์ตอะไรยังอยู่ครบเนี่ยอย่างนี้อย่าเผลอไปทำสีนะผมจะตีให้มือหักเลย อย่างเงี้ยมันเป็นรอยธรรมชาติของเขา มีแบบนี้ดี นะครับ มันดีตรงที่ว่าจะทำให้รู้ว่าเฮ้ยรถคันนี้เดิม ไม่ใช่บางคนอ่ะเขาอาจจะไม่รู้อาจจะพลาดแบบเฮ้ยเคมทั้งทีก็ทำสีแม่งไปหมดเลย การทำสีรถอย่างเงี้ยจะทำให้บางคนเขาคิดว่ารถโดนหน้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่อย่างเงี้ยปล่อยไว้ธรรมชาติอย่างนี้ ติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะฮะต้องเป็นแบบนี้แต่ติ๊กเกอร์พวกเนี้ย มันก็มีนะบางคนไปหาติดมาได้แต่อันเนี้ยเนี่ยแหละเดิมๆอย่างนี้เลย คมเงาเงาคมคมบาดบาดอย่างเงี้ยใช่เลย นะฮะ รถคันนี้พร้อมใช้งานรถสวยดูจากไฟหน้าผมไม่ได้ซื้อเปลี่ยนผมบอกตรงผมไปขัดมาให้มันเงายิ่งขึ้นนะครับ คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ 5,604 บาท 60 งวดแต่ถ้าใครอยากจะหมดเร็วนะ48 งวดก็ได้แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยผมผ่อนไม่ไหวจริงๆว่ะการเงินไม่ค่อยดี72 งวด 84 งวดผมจะลองยื่นให้ก่อนแต่ไม่รับรองว่าจะได้ไหมนะครับ โอเคค่าจัดไฟแนนซ์ไม่คิด ค่าดำเนินการไม่คิด บริการหลังการขายให้ไปฟรีๆเลยแล้วก็ช่วยเข้ามาหน่อยทุกๆเดือนเราไม่คิดเงินมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ บอกกับลูกค้าเก่าทุกๆคนไปเลยนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะฮะ 0815198985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์เข้ามาได้เลยครับ ไลน์ add ครับ @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะฮะ ทักมาคุยได้เลยครับ Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะฮะ โอเคครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ